ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับสำหรับเลขลาวพัฒนานะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก เจ็ดหกศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ ล่าง ศูนย์สอง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคที่หมานกันเนาะครับเนาะก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่บ่ทันโชคท่านหมานกันครับผมเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันเอาไว้ครับพี่น้องเพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะคลิปตัวเลขแนวทางครับผมที่ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยได้นำมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกัน ครับฝากฮอดพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะครับเนาะทุกคนทุกคนครับผมที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มครับผมฟรีครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นหวยลาวพัฒนาห้าน้อยเนาะครับเนาะครับซึ่งห้าน้อยบ่าวแหลมบ่ได้ลงคลิปครับผมครับตั้งแต่ลงเลขลาวก็บ่ค่อยจะทันกันอยู่เนาะครับเนาะครับกะ พี่น้องถ้าสนใจครับผมครับมีหวยทุกๆชนิดครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะได้ลุ้นกันครับฝากพี่น้องแอดไลน์กันเข้ามาเลยครับผมครับ ไอ ดี ไลน์กะอยู่หน้าจอแล้วครับพี่น้อง ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด ครับผมครับยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องจะพาพี่น้องมาติดตามเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาของปู่โคราช ครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับกับบ่แม่นว่าซำใดซำหนึ่งที่พี่น้อง ขันเทพพอเนาะครับเนาะอันนี้แหละของจริงครับผมครับตัวเลขแนวทางปู่โคราชครับผมวิ่งมาที่ศูนย์กับหนึ่งครับผมเข่าเต็มๆเลยพี่น้องครับทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งนะครับเนาะครับดีใจครับผมกับสายวิ่งสายหลุดเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขจับคู่ครับพี่น้องเข้าบนล่างกันเลยครับผมให้ล่างเนาะครับเนาะครับหนึ่งศูนย์ครับผมขึ้นบนครับผมบนออกสอง หนึ่งศูนย์ครับผมขอประทานอภัยครับพี่น้องครับสำหรับล่างนะครับเนาะออกศูนย์สองครับผมให้มา สองศูนย์ครับ ดีใจครับผมนำพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะครับสายจับคู่กับเข่าสายวิ่งกับเข่าครับผมสุดยอดอีหลีครับผมอ่ะฝากกันเอาไว้ครับกับพี่น้องนะครับเนาะที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องกดที่ตามเอาไว้ครับผมครับบ่อยากให้พลาดนะครับเนาะสำนักเด็ดๆแบบนี้ครับผมอ่ะขอบพระคุณพี่น้องทุกทุกคนที่กดติดตามเอาไว้ให้แล้วนะครับเนาะ ครับสำหรับพี่น้องที่พร้อมกันแล้วนะครับเนาะมาเบิ่งกันเลยครับผมกับตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาครับของ ปู่โคราชครับผมขออนุญาตเด้อพี่น้องงึกงักงึกงักอยู่นี่ปรับมุมกล้องครับ ต้องแนวกับงวกนี้เนาะพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกันครับผม ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องในงวดที่จะถึงครับวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องนะครับเนาะมาติดตามตัวเลขแนวทางครับของปู่โคราช ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมไปยังปู่โคราชครับที่กรุณาตัวเลขแนวทางครับมายังช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับได้มีโอกาสนะครับเนาะนำให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกัน ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันเนาะพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด บนวิ่งรูดขอประทานอภัยครับผม หนึ่ง ล่าง วิ่งรูด เก้า สายวิ่งสายรูดกับพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งครับผมสำหรับตัวเลขจับคู่ครับพี่น้องครับพี่น้องใจร้อนแล้วครับรอคอยกันเนาะครับเนาะ หนึ่งสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งห้า ศูนย์ห้า หนึ่งหก ศูนย์หก เก้าสี่ แปดสี่ เก้าห้า แปดห้า เก้าหก แปดหกครับผม ครับมาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับครับผมตัวเด่นๆกันครับสำหรับเลขบนครับปูให้มา หนึ่งตัวเดียวครับตัวเลขที่ติดหนึ่งนะครับเนาะก็จะมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกครับผมตัวรองก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ครับสำหรับเลขล่างครับพี่น้องวิ่งรูดที่เก้านะครับเนาะตัวเลขที่ติดเก้าก็จะมี เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกครับผมตัวรองครับพี่น้องแปดสี่ แปดห้า แปดหก ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะชื่นชอบตัวเลขตัวแนวทางครับผมของปู่ตัวใดอย่าลืมครับผมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเนาะครับ ครับผมตัวเลขแนวทางที่ให้ไล่ไว้ให้ครับเป็นตัวเด่นๆของปู่เนาะครับเนาะครับแยกออกจากกันครับผมพี่น้องจะได้ชัดเจนนะครับเนาะ ระหว่างครับผมตัวเด่นกับตัวรองครับพี่น้อง ครับฝากกันเอาไว้ครับผมครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับพี่น้องในการถ่ายทำคลิปครับในการแสวงหาเนาะครับเนาะคำนวณตัวเลขแนวทางครับผมเอามาลงให้พี่น้องครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่สะดวกเนาะครับเนาะก็ขอขอบพระคุณครับผมครับท่านใดที่บ่สะดวกครับผมหรือว่าพิมพ์บ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับสำหรับครับผม ครับบ่าวแหลมกับพยายามครับผมที่จะเนาะครับเนาะครับฝึกครับผมในเรื่องของการคำนวณตัวเลขแนวทางครับผมทุกมื้อครับพี่น้องครับเพื่อที่จะครับศึกษานะครับเนาะ หาความรู้อยู่ตลอดครับ บ่าวแหลมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าครับตัวเลขแนวทางนี่ครับผมครับหยุดพัฒนาบ่ได้เลยครับในการคำนวณสูตรคำนวณหวยครับผมเพราะว่าครับในเรื่องของตัวเลขแนวทางนี่ครับเฮาหยุดพัฒนาจะบ่ทันทันทีเพราะว่าครับเมื่อสังเกตเบิ่งนะครับเนาะการ ที่เพิ่นหมุนตัวเลขหมุนแนวทางครับผมถ้าบ่เกิดการวิเคราะห์อยู่ตลอดนี่ครับจะเฮ็ดให้เลขนี่ครับผมโอกาสที่จะฟันแบบแม่นๆเลยเป๊ะๆเลยนี่หายากครับผมครับเพราะว่าสูตรเก่าสูตรเดิมใช่ว่าจะเดินดีตลอดครับพี่น้องครับต้องเกิดการพัฒนาตลอดนะครับเนาะ ครับฝากกันเอาไว้ครับผมกับหวยลาวพัฒนาครับครับสำหรับคลิปนี้ครับขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะครับก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกหก ลาวพัฒนาครับผมตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม